ครับมาพูดถึงเรื่องราวของทีมน้องใหม่อย่าง Air Force Central นะครับที่ออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้นะครับส่งผลให้สุ่มเสี่ยงในการตกชั้นฤดูกาลนี้เพราะว่าด้วยการเป็นทีมเต็งก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
แล้วก็ด้วยคุณภาพคุณภาพผู้เล่นรวมถึงฟอร์มในนั้นออกสตาร์ทเนี่ยทำให้หลายๆคนก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกัน
อืม กูนัดแรกเองนะรีบไปไหน
อืม ก็นัดแรกเนี่ยมันมันมันบอกอะไรได้หลายอย่างเพราะว่าเจอทีมไม่หนักด้วยเจอทีมสุโขทัยก็ระดับใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ฮะแต่ว่าเจอทีเด็ดของโบนิยา
นะครับ อ่าพอพอผลงานเป็นแบบนั้นเนี่ย
ครับ
มันทำให้ ตอนนี้ สถานการณ์ของ Air Force ก็ยังดูคลุมเครือแต่ที่แน่ๆเนี่ยคนที่ออกมาพูดรับผิดชอบผลงานก่อนเลยก็คือโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐออกมาพูดถึงผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือมีเวลาอีกสามสิบสามเกมเนี่ย
อืม ครับ
ในการทำให้ทีมเนี่ยกลับมาดีขึ้นทำให้ทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางของการลุ้นหนีตกชั้นเนี่ยซึ่งผลงานเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่าปีนี้ตกชั้นห้าทีมแต่ว่าเกม แรกเนี่ยแพ้ไปแล้วด้วยเกมที่สองก็ต้องกลับมามีสามคะแนนนะเพื่อที่จะลบลบล้างผลงานจากเกมแรก
ครับผม ไปเยือนราชบุรีโหผมว่ายากนะสามแต้มอ่ะ
ใช่ หนักเหมือนกันหนักเหมือนกันซึ่งโค้ชเตี้ยเองก็บอกว่าถ้าปีนี้ผลงานสมมติว่าไม่ต้องรอจบฤดูกาลก่อนเล่นไปแล้วรู้แล้วว่าปีนี้ตกชั้นแน่ๆโค้ชเตี้ยออกมาประกาศเลยว่าลาออกแน่ๆรับผิดชอบผลงานัไป
ตัวต วที่เสริมก็ดีนะกองหน้าโดยเฉพาะแนวรุก
ใช่ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าจริงๆแล้ว Air Force จะมีเรื่องของคุณภาพผู้เล่นบางกลุ่ม
ครับผม
ที่ยังไม่สามารถทดแทนตัวสิบเอ็ดตัวจริงได้เปลี่ยนเกมลงไปแล้วยังไม่โอเคหรือว่าผู้เล่นต่างชาติที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่
อืม ครับผมก็ตัวที่ปล่อยเสียไปคือนพพลมนคำเห็นผลเหมือนกันเจริญศักดิ์วงกรก็เห็นผล
อืม ใช่ก็เป็นตัวหลัก ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
สองคนนี้ที่ออกไปเนี่ยมันทำให้ Air Force ยวบลงเพราะฉะนั้นเนี่ย Air Force เองก็ก็ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าลองไปพลาดอีกสักแมตช์สองแมตช์เนี่ยผมว่าโอกาสในการตกชั้นเนี่ยหรือว่าอยู่รอดเนี่ยก็คงยากละ
อืม ครับผม
นะครับนะก็ต้องติดตามนะว่าโค้ชเตี้ยเนี่ยจะพาทีม Air Force เนี่ยอยู่รอดหรือเปล่า